สำนักการระบายน้ำ กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวสำนักการระบายน้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากสถานการณ์ฝนตกตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ 20 มิถุนายน จนถึงเช้าของวันที่ 21 มิถุนายน โดยมีปริมาณฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครสูงถึง 182 มิลลิเมตร ทำให้เกิดปัญหาน้ำรอการระบายในถนนสายหลากหลายสายด้วยกัน ในวันนี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้มาประชุมหารือที่ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วม ในการที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้น รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราตามไปดูกันค่ะ
มีวงเงินงบประมาณแล้ว แต่เรื่องมันสำเร็จ ประมูล ทางอิเล็กทรอนิกส์ หาผู้รับจ้าง คันคือความคืบหน้ามันเห็นชัดเจนครับ เดี๋ยวนี้ยกเว้นมันก็ไปไม่ได้ครับ นะครับ
ความคืบหน้าซอยรามอินทรา34ขณะนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เนี่ย
ลงมา นะครับ แต่ตัวน้ำแถบนี้เราปรับไป120ก็เห็นไกลเห็นแถบฝนที่มาด้านตะวันตกด้วย ซึ่งถ้าเราเอาภาพเรดาร์มาประกอบกันดูเป็นแอนิเมชันปุ๊บเมื่อกี้ที่เรียนว่ามีฝนแถบชลบุรีที่จะเคลื่อนมามันเคลื่อนมาจริงแล้วมันก็สลายประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับ step ละ5 นาที คือมันตกไปแล้ว มาปุ๊บมันก็ตกแล้วคือฝนไม่ได้หนาแน่นไม่ได้เป็นกลุ่มใหญ่ไม่ได้เป็นฝนหนักคือมันมาหน่อยก็หมด
กล่าวถึงทั้ง 19 จุดนะว่าแต่ละจุดมีสถานะปัจจุบันเป็นยังไงที่เป็นภาพเรียลไทม์เลยครับถ้ามีผลเมื่อก่อนนี้เขาต้องใช้วิธีการเอาวิทยุแล้วก็ไล่ตามเช่นท่านสำนักสมพงษ์ท่านมาถามว่าเฮ้ยตกลง ไอ้ตรงหลักเกลี่ยมันเรื่องยังวะ บอกว่ายังไปไม่ถึงว่าอ้าวทำไมไปไม่ถึงฝนมันตกครับนะมึงก็เลย
ฝนตกโดยถัวเฉลี่ย ในช่วงเวลา 25 ปีที่ผ่านมา 2 เท่าครับ 2 เท่า ดังนั้นต้องว่าเป็นผลที่ขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆในปริมาณที่มากมาก มากมากและ จากนี้ไป นะครับ ก็อาจจะมีฝน ตกหนักเช่นเดียวกัน เราได้ประสานไปยังกรมอุตุนิยมนะครับก็ทราบว่าวันนี้ก็เป็นวันเสี่ยง แล้วก็พรุ่งนี้ก็ยังคงเป็นวันเสี่ยงอยู่ในเรื่องของฝนตกหนัก ดังนั้นเราจึงได้ใช้เวลา เมื่อสักครู่นี้ค่อนข้าง นาน ในการที่จะซักซ้อม ความเข้าใจ ว่าเราควรจะ เพิ่มความพร้อม ในการที่จะรับมือกับปัญหาฝนตกหนักอย่างไรครับ ไม่มีอะไรดีเท่าการเฝ้าระวัง ดังนั้นเราจะเฝ้าระวังต่อไป นะครับ ในพื้นที่เสี่ยง อุปกรณ์และบุคลากรของกรุงเทพมหานคร ก็ดังที่ผมได้เคยสั่งไว้แล้ว ต้องเข้าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนั้น ก่อนฝนมา ไม่ใช่ฝนมา แล้วก็เข้าไปนะครับอันนี้เราจะทำอยู่ และผมก็ได้ขอให้เพิ่ม บุคลากรด้วย เพื่อรับมือกับช่วงนี้ซึ่งฝนน่าจะตกหนัก จุดเป้าหมายหลัก ในการระบายน้ำของเราใน หลังจากฝน หยุดแล้วเนี่ย ก็คือเส้นทางหลักครับ เพราะว่าเส้นทางหลักก็คือ เส้นเลือดของ กรุงเทพมหานคร เส้นทางหลักคือ เส้น ใช้ เพื่อทำธุระ เพื่อ เรียน เป็นต้นนะครับ ดังนั้นเราต้องเคลียร์ เส้นทางหลักก่อน แล้วก็ถ้าเราไม่เคลียร์เส้นทางหลัก ตอกซอกซอยเล็กๆก็เคลียร์ไม่ได้หรอกครับ นะครับเราต้องเคลียร์เส้นทางหลักก่อนนะครับ แต่ที่สำคัญ ผมได้ขอให้ท่านปลัดว.8 แล้วไปยังสำนักงานเขตทั้งหมดว่าจะต้อง เมื่อเส้นทางหลักเรียบร้อยแล้วหรือใกล้เรียบร้อยแล้ว สำนักงานเขตจะต้องดูแลตรอกซอกซอยตลอดจนหมู่บ้าน โดยเฉพาะยิ่งหมู่บ้านเก่าๆ ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะพี่น้องประชาชนเดือดร้อน และกลุ่ม ที่อาจจะเดือดร้อนมากที่สุด ก็คือผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยต้องดูพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ให้ดี เมื่อเช้านี้ ผมได้รับ
ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน ความหวัง ที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้